กว่าเวดานทอโจนุ่งเต่อแหละนุยต่อไม่ยยกวอยอะไรปอเจมนมอหนึ่งอ,อเจบักเรา,าลหลบอะไรนะมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งปีที่เอาไวแกวต่อทอโจอยู่วกวันเนี่ยนิ้วปนี่แหละผมว่าชีเนิชีเซนิเอาไวด้าประาสาวีนรยาววเพลงชาติไทยนี่สาวีบายาสาววบายเน,ยนยปปี่ยนรูว่ปาปาลาเพออ่าบ่า เนตาว่วะนี่มันจ้ประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยมาฟดเดินเ่าเจเน่นรูปปาลาเพือที่เพือเพือดูลูซี้อ่เพือประเทศไทยประเทศไทยรวมเลือดเนื้ออาชัไทยฮะอาชัดไทยอ้อวป่อ้ได้ยล่อไดาเพื่อซื้อชายเตนานเนาะ ยานายยนัดเทพกากยาวิตบ้านจีบวายเกี่นปกยพลอลอเรโอเคยังนับปาม่ไม่เลดีชีรบารักแต่แต่รว่ก็บ้าจกัเลยจาที่นอนาอย่าจ่าย่าพมือยัพดมือเตยัะบ้าถ้าเลนนท์ยาตาสาวีก็จะเตนนาตาสาวีพกันก็บ้าเวร้คนหนุ่มไมอเมชิกาแต่ละอเมกาดีชีเมื่อเนคี้กันเนี่ย အမားဘာဝချေခူဆူရန်ဒိယနော်တလုံးပါဒေါ်ပွေးကတက်ကြာကိုဆူလော်တီလာချေညီလည်းဒေါ်ပွေးကညဖိုးမောပာဖိဖူးကုနာဆရာသမားတိကဒေါ်ပိုဒေါ်ချာလီတင်ညီညိုင်အတော့ပဖာဖောက်ကဒေါ်ပွေးလေချေဆွတ်သောအာဂရစ်စေပိုလေယောကော့ချေခူတမေလေပကတဟာဂောအဝဲစေအမီလာဆက်ပေါ်ဗာဒေါ်ပွေးစေနော်ဘန်တာဒူလေ တယ်လဲရာခခုစိညာကေနေပွာကြောဖိုလဲก็จะแต่ปู่စิดผ้าลอลอชรดากันเนาะปัวกันลุตุกะค่ะแต่เมลอ่าจอเต้กลุบามอแต่มาอยู่กลุบาอะโคตะเนี่ยตันไหลเอ้อดอสิดญาเนี่ยณตยาตัสวิอะเวสิเนี่ยณเปเวอพลอสวิเวพลบ่าอหลติยาแต่ก็เตมาอยู่ณตยาตัสวิเนาะอะเวตเนี่ย เวตมะกะเกตักซอคาระตะดึนาเปะตะขาน้อยยินนาตะปะตะเลิกกะญ่อพูเนนาเวตะปะกอเนบาเม็มเลปัวละอะโปรททอดจูเลกะตะอาตมะฤดูกกูญะเจนอปัวละเอตะบิโลมาฤดูกกูญะเจดอจูพูเลอันแลบ้าตะเปรเสดพะกกูญะเวตะเจปอมเลนอตะยาโยอะนอตะยาตะสวิกอจอเตนอตะยาตะสวิเนนอ आ द के लो प्ला दे के रवे ल त लोन हि ल ए सावित बबा जे न सिखा यु मार बा जे बा जे सि 냐 के लो ती लो छे लो यो चो फ्लोरा कॉलेज कॉलेज ब्लोने अ वेरा प्रोग्राम पर रु ए दा अ खप ညो फ गन्या न मामा का लगला आदि नि मो को ने कते पिय गु दो पुए कनो फ्लो जो अनोदया ता सावितदा खप ညो नो อ่าเกิดเจ็ดเมื่อตลอดนอตยาอัตาสาบิบวกกวดาอาคาัติเลประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยกันเนี่ยอะไรสัจเล่เ,เนี่ยที่ภาษาวิลอนนี่เวลาทิศถอกอปัวอุดอดูเนาะอคัติเฮสัจาเลเนาะอ,อาเวตเลสัตว์บลอนยาเตเลสัตุ์ตล,ลุยบลอยนยาเนาะ อาเนณิเเพลจอบป่าลุยกาตะกาเลยโยโกวดาเลพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรักรัชกาลที่สี่นี่โบดานี่คีโทรเยากๆคุยชี้เยะเนี่ยบ้าตาถูอเทวะท่าสาวิตรยืดเนาะจอบป่าลุยกาตะกาจูเป๊อันนี้เป๊ะยาเลยดื้อกับบาเลยคีกยาเบลเบลเลียเื้ชมมืสานเนาะแต่ก็ยาเบลคีกยาเลยเนี่ยลี ฮีเนเวตัสวิอาชเต๋ก็ว่าทำนองเนาะแต่แล้ทำนองเนี่ยสิตาเนี่ยเอาเวลอายเยุยอ่ะซตาซสิผ้านาเกตาอ่เพืเด็กขอบิญโญ่เนี่ยมีรัชเต๋ตาฮีเนเวเลตัสวิอามีเวลาเลยก็เซฟเดอะคิวส์คิวน์ไว้พาร์บบายกันนะ အဝေဒမေဝေဒအင်္ဂလန်အက်ကလီအာတသဝိသေရောမေတသဝိသစ်ထော့ပတ်ရဝေဒာကကြချုပ်ပါနော်အခုစနေတာယူသော့သောတီထော့ပတ်ရကကြချုပ်ပါဒေါ်လခီကေနီဘာတာ၆တလက်ကေဝေဖီချုပ်ပါညကတက္က၆တလက်နဲ့အယူကိုအတသော့နဲ့၆တလက်ဘာ၆တလက်နဲ့ဖလဲ့နေလို့ เนียเมตาปาปากบพอไว้อปบปาบ้าชาตินาเกออจาแเขาก็นีเมตาอยู่ท่อทว,ว้ทีกอดตาสเบลเลียเนประกอบไมได้ก็เจ้าจเต้เนี่ยประกอบไลยประเทศสยามเนาะ d อล l a r เนี่ยบ้าตาชอตะเลก็ไมได้เลยประเทศไทยไทยสิ่จานเนี่ยตาสลเล เมื่ทีกอลาตสเบลตจะเก็บไปกินน้องทดลออันเลาดีนี <t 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 ่เนาะดอเปเลกวาปาเดยกที่ะวิดีโอน้อยสีกว่ายู่พกพาอ่นนุ่ต่อเลยสาวิเวลบ้าบารูเว่าเพลบ้าบ่ายแลจายู่พมือดาตะกอกอัตนะเปบะรูเวตาบ้าบ้าจะประสะสาววก็มีนี่แลเพ่อจมจพ่อยู่โอตาเยตตามลอไม่ง่ายล่ะ fo saa mòtso tó na sáwùi bàálì nàkì kọ́nẹ̀ mẹ́à lọ́tọ́lọ́ a ba lẹ te ba lẹ tẹ nàkìí ɖe akɔpùnyò do te fi nyàwé ba nọ̀ ɛdọ̀ ɛtẹ́pìɛ a dɔwíwẹ̀ kẹ̀yọ̀pọ̀ tẹ pàalẹ̀ yó anọ́ta dza kɔtsọ́tɛ nọ́tɛ yàtà sáwùi ɖe akɔpùnyò a púlɔ̀ ɖe akɔpùnyò nọ̀ lẹ́kẹ̀ nàdọ̀kpọ́ a. ok dɔwɔwu okay, ɛ okay, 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 okay. ตัสวินตยาที่ก็ตัสวิเวเนี่ยบัตตะเลคลตัมมะกิเท่าเนี่ยตะเมลุยบลอบะเนาะนุยบลอนุยบลอดบเวเนาะอะคมิเนี่ยมุมฉตินิญาอิตปะรปะคลตึมุมฉตินิญาอิเลปัวชัวโผกงอะเดละชะทออะเลนตยาคติดอสวิเวเนี่ยลออย่ากระแตโชละคอปโยเนาะโจปาธาราเวดาจอแตกรอบพับ ปปราวะคอปิโนปปโคเวริพพเวนะดีเอเนาะกอจเต้เนเทวราเมตาปปโคเวดาปัวโคเกลุดาโอเลกอจเต้ปูเดซิดาทีเดซูดสะเดนกาสาเนาะคอมยอลปัวเกลดูอามาเฮปปปโคซาดเกทอเวดากอจเต้เทวดาเนาะ ดอกโคกปีตลอตะเกลเคข้นกเมเวดก็จตตาหอืมอาโคซานี่ว่าก็จะตโพสิากบก็ฮือกย่ากบบ้เปิดาเวดาฮอกโกตลตะเกฮอกบอละเมวเวดก็จาเตเนาะดอว่ากูกรเดนี่โอเวด้าดอัตตาเอตาคุยลอ ကဆူကြီးစားပါမကတဲမနေနော်โอเคမဲမဲဒီနေ့ပကလက်လက်အပလတ်တီဒါရယချမသားလယကတဲတကတော့ယတအမေဝတကစော့ခါချင်နော်နာကေခနဲ့ကြည့်တော့ပါစားလိမ့်တဲ့ပါယစီကွာဝဲဖိုစဆစ်ဖန်ဒီယဖိုမေကပဖိုမေကလအဝဲဒါအလက်ထောဘချိုအိုတူလတ်စားထော်လခုတော်လူတော်ခော်တော်ခွိတော်နေ แต่ชยรจับน้องเันวเอาเรืองม่ตาหลอกะายอืเลยป็นเงผู้สิทภากอเนาะพอเ่อยู่ก็บผูปกแก้วก็เจะเตโูแท้เลยที่ก็ตาสาวิ่ไาสาวิ่เอาบบาเดอป็นนเปิดคอมโยบ้านเออันเลายิลีอาขุนตานี่บาเตโพเตลีเนาะด้อเป็นกงียบผู้สิทาเตโพเตลีเลย တမေတကွာကပပါဘန်ဒဘကွာကပပါဘဟီတာရီဒုဒုမလတသဝီပြေနစီဝေဒာဒီလေဂျေယေနပ်ပယ်တသဝီပြေဘာတတ်ခူထောမာကဒါကီယော်လေအကာတာတဘလောလေခောဘလောတဘလောနဲနော်အဲနူဘလောတဘလောနဲဖဲလေအခီနေဘအဂရကလောလေဘာရာချန်အတာဒုဒပယောဒအဂျိုနယာတာဒုဒပယောဒ ตืลพพากว่าตดอูเดไปยอบัาตาปับกเว้ได้เฟลิดเพลินนีงแต่นาเกน่อายือกขยนี่ฮีเนเวดาเลยอังกฤษอาตาสวีอยอกุยนี่หรอเนาะโอเคตัายยตเลกว่าเลยดิเชนรีบะเนาะเยแต่ว่าเลยดิเชนรีบแต่นาเกนีย่กัเตดี่อเลยอย่ตานาเปิดสุอะเพลิดจต้งกว่าเพลงชาติไทยเพราะว่าตั้งแต่เด็กแล้วผมร้อง ก็ฟังแบบนี้หลยไม,ไม่ไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่รู้เนื้อหาที่แท้จริงแต่วันนี้ผมข้าพเจ้าได้มาถ่ายถามอถามเด็กที่ที่เรียนอยู่ป .6 ถึงม .1 ถึงม .3 เขาไม่สามารถที่จะอธิบายหรือว่าท่องเนื้อเพลงให้ผมฟังได้อันนี้คือเด็กเกรเรียนในบนดอยซึ่งตรงเนี้ย ไปที่น่าเสียดายที่สุดเนอะเคกเยกันเลยก,เกเนเลิ่เอาเวด้าจอดเตะกลอเนาะเอปากงอยกลอไปทงภาษากรีกอแตว่วาเพื่อนในประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยก็จอดเตะปาพขัวซุยปาพขั้วนอกโคเกงกอ่อ ลอะอเมริอยู่ก็พได้ปได้เนาะที่กลตกรูเนี่ยเป็นประชารัฐเกียรทอไปด้ที่กอตบิเนาะผัดทยของไทยทุกส่วนตลอดไสลายไม่เป็นไรผมพึ่งเดอทอทหารเนี่ยยเดอผัทยเนี่ยอดีสออะคอมยเล่อโคพกูวตโลตแกทีกอเนาะแผ่นดิน จ้าเตก็บอกวไทยคนไทยทุกส่วนมีเวดาก็จ้าเตอะฮอกกัวลกโกตเด่นนี่หรอเสกรูดกรูอยู่ดำรงคงไหวได้ทั้งมวลโอุกอุกเลเวดาแค่ละครชิลล์แต่เวดาเนาะอะขอบีนูพายโยน่ะเนาะเสอลุยกรูดกรูเนี่ยด้วยด้วยไทยล้วนหมาย รักสามาคัคคีขอโพลอเลอว่าก็จเต้โพสิตพานี้นาเวดาแค่ละคืนนี้โอ้โอตาสุลคุตัสาตเพลขอตามมาสวลสะเนาะทยนี้รักสง,งบก็จเต้เอตามุตาคือเทวดาคิกุยนเี่ยเทวดา แต่ถึงรบไม่ขาดเมื่อบาดดืดได้ยาตาเดือดได้เนี่ยอัตปลีดาบาทจะไปดาเนาะเตอร์คิเซร์ลุยเจคือกลโกล,อกลอเอกราดจะไม่ให้ใครข่มขี่อคาคอมมิวนิสต์เกติเกโกโลอชอเลปจเต้ตับเปเลปะชอ้อติมันเนอะบ้าเนาะตับเ,เลตาช้อติมันเนอะเลย ทีก็กระหดสกบากะลึกกระิดสบาเนาะอกัตอที่เนี่เอากตอดีบามช่ากลุนตว่สลัสลเลือดเนาะทุกหยางเป็นชาติพลีเนาะสลเลือดครบเป็นอาคมโยในใต้อะกวเวตบลรคเนตาตคขอดูบานเนาะอาขมโย ใหลเุยห้อทีให้นอกโคสิธิภาคตุสีสะลาปุกิลีอักาตอตะกลเนธหลงประเทศชาไทยทวีมีชายชายโยแต่ไม่ชายโยบาชายโยกวยไว้ได้จานี้เนาะอักคมโยเนี่ยอยู่ท้อทอก็จาเตะชูทอาทอคสุญาดอุดอัตมาเนอแค่ละขเรอักคมโยดินี่ยยกะสาวิิอดับบุ้ยเนาะแค่ก็ปเเลย สวิตเป็นเลยเราบอกก่อนเลยี่ยาโยเปิดก็ต่อคู่สู้อย่าเลยนักข่สวก็อาวเวลาเอาเว้ขอยตบลรี่เมมาจะสาวิทที่กอดสาวิเดี๋ยวจะสาวิในหัวบ้านเลยอาเวน้าอย่างมัเออเยนเยนาหน่าเลยน้ำมาปูไว้ในกระจาตาลอดยนส่นน้ก็สีขอเลยกระจาดเนี่ย่บกว่กหลุดอดด้วยเนาะเมกันย้อมยอลิสมสซ ดอดอตัตมาเชเอจาเนี่ยกูว่ายเจคอเนี่ยกูว่าตนินบาเนี่ยทีเลยเยรูเนี่ยเยซาวีเนี่ยบักเคละเคเชบลอเนี่ยเอาเวลาปลั๊กอย่าเกชั่วอย่าเลมดกาเกเนาะเดเยสะโกดกาเยสะโกดกาเนี่ยข่ายอเลอเมริกาลีเนาะเลอเลก่ออเมริกาลีเอาเวเมปัวต่อปลัดเดอโฟลเนี่ยเวอตาเอตอมื้อเนี่ย tanya bone bota lem yun a we da da pa gnyo te chi ko chi khu chi chi ne we to mu chi a we khu kle khu ko po da kwe tho lo sa da le we da le ko kle pa ko ma mu no da ko mar ko da we di so ye te ne na we da me we da ta le ta so ji le an no me me te le pa อันนับเป็าษาวิ่นประกอบเลยนดอันโนในฮีในไว้ได้เลยอิงกันลษตาตื้อมืองปชาตินญัอิบ้าชาตินาเกลาเพล่อนเนียชอบทะเลเปื่อยท่อนมือล่ายึกาษาวิ่งดอเบเนาะประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยเชื้อไทยเนาะเป็นประชารัฐผัดไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลโดยไทยล้วนไม่รักสมาคีไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดเอกการจะไม่หายใครคมขีแต่ให้ป่าชอตตีมันเนอะป่าเนาะที่ก้อยสลาเลือด ถูกหยาิประชาพลีทะเลิงประเทศชาทไทยทวีมีชายชายโยอคีเดตบบ้าบอาอซีสีเนาะเดี๋ยวพารคกอยอออเตะก็คอยเอาไว้ได้เมนนตยาตาสาวีเนาะประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทยเป็นประชาราปัต์ผาไทยของไทยทุกส่วนอ,อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล โดยทางล้วนไม้รักสมาคีไทยนิรักสงบแต่ทุรบไม่ขาดเอกระรกจะไม่ให้ใครคมขีสลาดเรือถูกหยาิประชาพลีทะเลประเทศชาไทยทวีมีใชาอย,ยู่เจ้นเนกกาจนเนี่เนาะอืมนก็จ้าเนี่จะเตะไปตาเก๊ข่ายตาไม่ได้จะสิกว่ารอป่ะ โจโปเลยทอดจฮากตินาตาบ้าเลยม่เย็นเลยเว้เสีสอได้เช็กยองแล้วโจไม่ลมคีต่อทอจแต่วิเวเดยอันเดตบูนจะเาพล่อเดารูว่าตบบ้าโ่ะรานีเอดอเห็ปาลาท่าดอกพุงเลือก็จะเต่ที่กอดตาวิเนตมานตยาตาสวีอ่าหนสิดพายเห็อบพปรเว้ได้เลยก็อินกันเลยนะไม่มาพลเนียบาตาชอตเลยดอกปากก็ปากกเยกอเป จบไปเยี่ยกระเติร์กจุลนทรเนนะโอ้ชั่วคลีลท้อละท่าปูดีปูดาเวเราตายอยู่รอบปากแก